ช่วยกันร้องหน่อยเร็ววันนี้ วันนี้มารู้กันนะใช่ไหม
คิดว่าแค่หลอก ก็คิดมาหลอกๆก็เรามันไม่ใช่คนที่ง่ายไม่เคยรักใครก่อนไม่ได้โดนเท่าไหร่ก็ไม่แพ้ใจให้หรอกน่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วตั้งเท่าไหร่ คิดว่าแค่หยอกก็แค่พูดหลอกๆมารู้อีกทีก็ชอบเธอแล้วใครๆก็ดูออกใช้เคล็ดลับอะไร
เป็นใครนี่
น่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเท่าไร แต่คนก็ตัวสลบเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้ อยู่ๆก็มองอะไรก็ได้ แต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็น หรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว
มาเร็วช่วยหน่อย
ไม่เคยจะคิดไม่สักนิดไม่ได้คิดจะรักเธอไม่ได้ชอบเลยสักนิดแค่จะคิดว่ารักเลยไม่เคยจะแพ้ใครเธอทำให้แพ้ใครก็เลยต้องยอมยอมเผชิญด้วยเธอเลย เธอทำเอาใจไม่ค่อยสนุกเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้ อยู่ๆก็มองอะไรก็ได้ แต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิด หรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว
อันนี้คือบอกรักเนี่ย รักเหมือนกันครับผม ช่วยกันร้องเร็วรอบสุดท้ายแล้ว เพลงน่ารักช่วยกันร้องเร็ว
อยู่ๆก็มองอะไรก็ได้ แต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ซะแล้ว
เพิ่งมาถึงใช่ไหม สวัสดีครับ
ก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว
สวัสดีครับผมซีพฤกษ์ฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมดำเนินการเป็นพิธีกรเองนะฮะวันนี้เอาไม่ใช่ครับ
โอเคและนี่คือคุณซีพฤกษ์
สวัสดีฮะ
Everyone make some noise
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
โอ้โห วันนี้ทำไมเรามาแบบเนิร์ดๆ
อ๋อพอดีสายตายาวเอ้ยไม่ใช่สายตาสั้น
แต่
รักฉันยาว
เอ้ย รักใครคะ
Baby Bright เออ
เออโอเค รักเบบี้ไบแบบนี้ มาเจอกันที่นี่แล้ว ก่อนอื่นทักทายแฟนๆสักเล็กน้อย เพราะว่าหลายคนก็คือมาตั้งตารอตั้งแต่ตีห้าของเมื่อวานนี้ค่ะ
โหดึกมากก็ขอบคุณทุกคนมากฮะที่มาหากันในวันนี้ฮะวันนี้มาลุกอาจารย์ชรันเพราะว่า
ว่า
ตอนช่วงเช้าไปถ่ายซีรีส์มาพอดีก็เลยหยิบแว่นชรันมาเลย
หยิบแว่นชาลันมาเลย
ก็คือแว่นนี้เป็นแว่นในซีรีส์ครับผมใช่ไปเข้าป่ามา
อ๋อ เป็นแว่น ไปเข้าป่ามาด้วย
เจอฝนอีกแล้ว
แล้วเป็นยังไงคะ
ก็ก็ต้องแบบรอฝนหยุดแล้วก็ถ่ายต่อ
ช่วงนี้คือเจอฝนทุกวัน
ใช่ฮะเจอมรสุม
ทุกคนคะ คิดว่ามรสุมของลุคนี้เป็นไงบ้างคะ หล่อไหมคะอ๋อ
มรสุมรัก
handsome ไหมคะ handsome
เอาครับ
โอเค พูดถึงมรสุมรักของเราแบบนี้แล้ว
ฮะ
เรามาแนะนำ Baby Bright กันสักเล็กน้อยดีกว่า
ครับผม
คุณซีคิดว่าชื่นชอบอะไรสำหรับผลิตภัณฑ์ Baby Bright ของเรา แล้วก็อยู่กับ Baby Bright มาประมาณ
สิบปี
สิบ
หวังว่าในอนาคต
<laughs>
แต่ก็ก็อยู่มาหลายปีแล้วครับผมใช่
คือใส่แว่นรอแล้ว
อะไรนะฮะ
คือใส่แว่นรอแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจอีกสิบปีข้างหน้าอีก
ใช่เรามองการไกล
เรามองกันไงสิบปีข้างหน้าคุณซีก็เพิ่งยี่สิบห้าเองนะสิบปีนะ
<laughs> ก็ก็ก็พูดถูกฮะก็พูดถูก
เราพูดถูก
ใช่นะเราจะยัง baby baby
เออ ตอนนี้เดี๋ยวนะ
แต่ตอนนั้นไม่อาจจะ bright ถ้าไม่ได้ใช้ Baby Bright
เออ
เออ
ถ้าอยากจะไปต้องใช้
Baby Bright
เออ แบบนี้ไบแบบนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์ที่เราชื่นชอบสำหรับ Baby Bright ของเราเป็นอะไรคะ
มีสองตัวครับผมก็มี Rejulife Bright and Glow นะครับผม Primer Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกตัวนี้จะเป็น โฟร์ in วัน นะฮะช่วยปกปิดเบลอผิวบำรุงกันแดดในตัวเดียวกันเลยแล้วก็คือแบบว่าเนื้อแป้งเนี่ยบางเบาด้วยนะครับผมแล้วก็ควบคุมความมันด้วยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง Rejulife Bright and Glow Powder Pack นะตัวนี้ก็จะมี
ค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมือนกันเป็นแป้งผสมรองพื้นตัวแรกเป็น Primer รองพื้นครับผมก็อยากให้แนะนำใช้แป้งเพราะว่าตัวนี้มีตัวไฮไลท์ด้วยนะครับผมซึ่งทำแบบเราใช้ไฮไลท์ไปด้วยเราแปะหน้าก็ทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นใช่หน้ามองมากขึ้นช่วยปกปิดริ้วรอยด้วยมีสารบำรุง พี ดี อาร์ เอ็น ด้วยลดเลือนริ้วรอยนะครับผมแล้วก็เนื้อบางเบากันน้ำกันเหงื่อติดทนทั้งวันแล้วก็ติดใจด้วยเวลาคนใช้หน้า bright
เฮ้ย ต้องบอก ว่าแนะนำแบบนี้แล้วนะคะ Alright, let me uh, remind you once again. So our product Baby Bites นะคะก็ต้องบอกว่าเป็น uh, Rejuvenate Bites and Gold Primer Foundation S P F fifty plus and P A four plus uh, four in one primer foundation that's blur and skin cover. So everyone, don't miss out our activity and our promotions. And another product is the Baby Bites Rejuvenate Rejuvenate Bite and Gold Powder and uh, with S P F fifty P A four plus. Don't miss out our promotion on today. So please give our applause. ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะอ๋อณช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความสดใส เรามากันแบบลุคครูเลยเหรอ
ฮะ เอ่ออาจารย์ละกัน
อาจารย์
ใช่สอน
สอนวิชาอะไรคะ
สอนศิลปะเพราะว่า อี พี สิบ อี พี หน้ามีสอนศิลปะครับผม
เฮ้
ใช่
อ
เราจะมาวาดรูป
ได้ไหมคนนี้เป็นอาจารย์ได้ไหม可以当你们的老师吗？
หรือว่า
Spoil หน่อย
spoil เลยเหรอฮะ ดึกมากแล้วมาหาพี่ทำไม
เดี๋ยวนะ ใครไปหาอาจารย์ตอนดึกๆอ่ะ
ใช่ไหม
ก็คือ
ต้องรอติดตามครับข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม
ต้องรอติดตาม เออ พูดแบบนี้แล้ว ความแบบอาจารย์เขาก็จะมีหลาย mood ใช่ไหม
จริงๆที่มันเป็นงานอดิเรกของชรันครับผมตัวละครชื่อชรัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นงานอดิเรกซึ่งทำมันเป็นงานที่เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากๆ
ถูกต้อง
เขาจะรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากในการวาดรูปและมีความสุขกับการวาดรูป
Alright นะคะ วันนี้เราจะให้คุณซีได้มารู้ว่าเราเนี่ยเป็น mood แบบไหน happy หรือว่า sad นะคะ เราจะมาพบกับเกมนี้เลยค่ะ ให้คุณซีนะคะได้จับฉลากนะคะลุ้น lucky fan กับเราด้วย
ครับ ผม กี่ท่านฮะสี่ท่านเนาะ
เชิญเลย ทั้งหมดนะคะสี่ท่านสี่ท่านนี้จะได้ขึ้นมานะคะ ว้าวสี่ท่านนะคะ โอเค
เรียบร้อยครับผมสี่
เดี๋ยวคุณซีเราจะประกาศได้เหรอ อ่ะ
ประกาศได้เลยไหมฮะ
ได้เลยประกาศได้เลยนะคะ
ใครถูกหวยบ้างฮะ
<laughs> โอเค Congratulations นะคะ number five number five นะคะขอแสดงความยินดีด้วยเชิญค่ะ
Number five
โอเค
โอเค เลขต่อไป
Congratulations นะคะ thirty-nine ค่ะ หมายเลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ三十五เออ三十九นะคะ เชิญค่ะ
หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลขเจ็ด seven ครับผม
Number seven.
Number seven
Wow, congratulations.
เอาเชิญฝั่งโน้นนะคะ ได้เลยได้เลย
และหมายเลขสุดท้ายนะฮะผม number forty-five
Number forty-five
สี่สิบห้าครับผม
forty-five wow please welcome
Peter Pan อันนี้คืออ๋อเอาละฮะ
ใช่ หมดแล้ว
หมด
โอ้แล้ว
อ๋อเชิญเขาแต่ไม่ได้
คุณซีเกมเนี้ยของเรานะ เราจะมารู้ว่าคุณซีแล้วจริง
ฮะ
ๆ แล้วเขาแบบมีความรู้สึกยังไงว่าส่วนใหญ่เราแต่ละวันเรา happy หรือว่าเราเศร้าๆคะ
ก็มีหลากหลายอารมณ์มาก
อย่างฝนตกดี happy เนาะไม่ต้องไปแสดง
happy
<laughs> ไม่ต้องอ่านบท
happy เพราะว่าอุ๊ยคือไปถ่ายที่โอ้โหไกลไกลอยู่ครับไปถ่ายกาญจนบุรีมา
เออ แล้วทำไมถึง happy
ได้กลิ่นเวลาฝนตกเราจะได้กลิ่นแบบต้นไม้ใบหญ้าทรายอะไรเงี้ยเราชอบกลิ่นเวลาที่ตกที่ทะเลนี่คือชอบมากฟินมาก
ค่ะ อ่า แต่เราไปทำงานนะ แต่เราก็ชอบกิน
เราทำงานเราก็มีความสุขได้
แล้วเราอยากให้ฝนหยุดไหม
หยุดดีกว่า
เออ
พอขี้เกียจเปิดคิวเพิ่ม
<laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเกมนี้ค่ะ ชื่อเกมว่า See Are You Happy or Sad นะคะ โดยเกมนี้เราจะให้คุณซีนะคะ
Yeah.
ได้เลือกแผ่นป้ายพร้อมกับแฟนๆด้วยนะคะ uh, choose for fans นะคะ right now we already choose for fans and uh, to play the game by drawing นะคะ and uh, and right now นะคะ everyone นะ you can นะคะ guess นะคะ ก็คือทายเนาะ就是呃大家可以哦 OK นะคะ guess see feeling นะคะ uh, we have he like a happy happy yes and sad นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปยกไปพร้อมๆกันนะคะ ใช่ไหมเอ่ย
ได้เลย
หรือว่าเราจะหนึ่งหรือเราจะพี่เออ
งั้นผมยกที่หลังผมเป็นคนเฉลย
คุณซีจะยกทีหลัง แล้วแฟนๆ จะอยู่นี่ โอเคนะคะส่วน C first นะคะ everyone นะคะ you can guess นะ โอเคนะ ฉะนั้นแล้วนะคะ
ทำไมยืนยืนกันใกล้กัน
ขยับเข้ามาเลยค่ะ
ขยับมาได้ฮะ
เราไม่ต้อง social distancing แล้วนะคะตอนนี้ขยับอ่าขยับมาอ่าโอเค
ขยับมาได้ครับผม
ฉะนั้นแล้วใครที่ได้คะแนนเยอะสุดนะคะ
ขยับมาเร็วค่ะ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 
อ่า so everyone นะคะ
เอ อ
the person นะคะ with the most points you will get a one per one digital photo okay you will have a chance to take a photo นะคะ ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ การ์ดพร้อมลายเซ็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชนะจะได้การ์ดพร้อมลายเซ็น
โอเคครับผม
กับคุณซีด้วย โอเค จากมือทีมงานนะคะ แล้วคุณซีอยู่นี่เพื่อที่จะถ่าย
โอเค
โอเคนะ
ได้เลยครับ
โอเค so สำหรับคำแรกนะคะทุกคน เราจะเป็นคนยกก่อน อ่า นะคะ เราเปลี่ยนไปแบบแฟนๆ ยกก่อนแล้วคุณคุณซีคุณซียกทีหลังถูกไหมโอเคสำหรับคำแรกนะคะ เป็นคำว่า durian ทุเรียน คุณซีจะชอบหรือไม่ชอบ three two one ไปเอาโอเค แฟนๆ เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ three two one อ่า and you โอเค and
ผมเฉลยเลยไหมฮะ
เฉลยเลย three two one bling ไม่ชอบ
เทง ชอบ
ฮะ
เวลาผมชอบแบบกินทุเรียนแล้วแบบน้ำตาไหลมันฟินมาก
ไอ
ล่าสุด
เดี๋ยวนะ อันนี้ชอบหรือไม่ชอบ happy หรือว่า
ชอบ happy ฮะ happy จนร้องไห้
happy โอเค
ล่าสุดผมไม่นานมานี้ฮะอยากเล่าอยากเล่าประมาณสักไม่ถึง
ครับ
week ผมสั่งทุเรียนมากินคนเดียวพันกรัมเท่ากับหนึ่งโลปะใช่แล้วก็รู้สึกผิดมากครับกับคนนี้
โอ
เล่าให้ฟังเพราะว่าฟินมาก
้ รู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าจริงๆหรอจริงๆแล้วคือเราเราชอบจนน้ำตาไหล
จริงผมชอบกินมากฮะ
และก็ไม่ชอบแสดงว่าแฟนๆ
ใช่
ตอบถูก
ตอบถูกครับผม
นะคะ โอเค she said correct เย้เป็นการตอบถูกแบบงงๆหน่อยนะคะ โอเค ต่อมานะคะ the second นะคะคำที่สองนะคะ C did เออ C like นะคะ ไม่ใช่ did like นะเมื่อกี้นะ ต่อมาคำที่สองค่ะคุณ
ครับ
C คุณ C ชอบหรือไม่ชอบสำหรับงูค่ะ
ชอบมาก
เออ snake three two one snake C happy or C sad and C นะคะ will collect นะ three two one please เอ
แทน sad ครับผม sad sad
sad ทำไม C sad คะ
ผมไม่ชอบสัตว์เลยครับผมไม่ชอบงูมากครับ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลย
แต่ทุเรียนชอบ
ทุเรียนชอบมาก
โอเค
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ชอบไม่ใช่เจองูลองจนร้องไห้จนชอบไม่ใช่อันนี้ร้องไห้จริงวิ่งหนี
ร้องไห้จริงๆวิ่งหนีจริงๆ
อันนี้ร้องไห้จริงวิ่งหนี
โอเค เมื่อกี้เราแบบว่า sad แล้ว
นะ
สำหรับคำที่สามเราอยากรู้เหมือนกันนะคะ the second นะคะเออไม่ใช่ค่ะ the third นะคะ เป็นคำว่า ดำน้ำค่ะ diving ดำน้ำค่ะ
อุ้ยนี่หลายคนอาจจะไม่รู้โอเค
three two one diving ชอบหรือไม่ชอบ อันนี้ลุ้นเหมือนกันนะ and คุณซีค่ะ finally ค่ะ three two one please ไม่ชอบ
อืม คือเราถ้าดำตื้นอ่ะพอได้ดีกว่าใช้คำว่าพอได้แต่ถ้าดำลึกอ่ะเรารู้สึกระแวงล่าสุดเราเพิ่งคุยกับหนุ่มกันดำน้ำเรารู้สึกแบบภาพทุกอย่างมันไม่ชัดเจนอ่ะ
อ่า ครับ ฮะ
เวลาเราดำลงไปอ่ะทุกอย่างมันจะตื้นลึกแตกต่างกันอ่ะ
ค่ะ
เออเราจะมองเห็นใกล้มากแต่ที่จริงมันไกลเรามาก
อ๋อ เราก็เลยกลัว
ใช่แล้วผมรู้สึกมันโดนอยู่ที่แคบอะไรเงี้ย
โอ้
แต่ถามว่าอยากอยากลองแบบดำน้ำลึกสักครั้งให้มันดูแบบ
ให้มันรู้ไป
อยากติดเกาะแล้วก็เรียนเหมือนกันเผื่ออาจจะชอบเพราะว่า
ก็ in the future นะ
สิ่งใต้น้ำสวยมากแต่ก็กลัวอยู่
แต่ก็กลัวอยู่จนถึงทุกวันนี้
อ่าแต่สู้ได้สู้ได้สู้ได้อยู่
นะ แต่สู้ได้ ต่อมานะคะ next นะคะ กินขนมค่ะ eating Eating snack eating snacks
No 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 eating snake
snack snack
<laughs> อ๋อ snack
snack บ้าไม่ใช่
โอ้ หูหูผมเอง
snack snack
snack snack no snake ฮะ
snack ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวนะ แล้วคุณซีชอบ eating snake เหรอ
snack snack
<laughs> โอเค eating snack three two one bling no no C sad C
ฮะ
and three two one bling เราชอบเพราะว่า
ชอบสิ กินยับฮะผม
ชอบรสหวาน ชอบ sweet ไหม sweet flavors
ชอบฮะ กินจริงๆถ้าไม่คุมอาหารนี่คือกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน
สังเกตจากทุเรียน หนึ่งพัน กิโล กินคนเดียวเหรอคะ
คนเดียว
อ๋อ
พันกรัมพันกรัม
พันกรัม
พันกิโลผมน่าจะ
โอเค <laughs> จะไม่ได้มาในวันนี้ ต่อมา อันเนี้ยจะเป็นแบบขนมหวานมาก ๆ เหมือนกันนะคะ next นะคะ C said or C happy no new Wow three two one C happy เหรอ
เสียงสูงมากเฉลยฮะ
three two one อ้าว C sad
เศร้าเขาไม่มาด้วยไงเออปล่อยเหงา
และ Baby Bite เราวิดีโอคอลหานุนิวกันค่ะ
ฮะ
no no
ตกใจอันนี้ตกใจจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพิ่งเจอเพิ่งเจอมา
<laughs> เพิ่งเจอมา
ใช่
เราก็เลย sad
sad เพราะว่าเขาไม่มา
โอ้
เพราะว่าเขาติดภารกิจครับผม
ย ซี sad
จริงเมื่อกี้เจอโฟร์โฟร์เดี๋ยวพี่รอขึ้นรอบเดียวโฟร์เลย
ว่า
ได้โฟร์ได้พี่ยิ้มตอบรับ
เฮ้ย
<laughs> ใช่เดี๋ยวน้องโฟร์มาต่อใช่ไหมฮะ
เรา ใช่ไหม
ใช่
แต่เราก็เศร้าเลยเหรอ เพราะวันนี้เขาไม่มาด้วย
เศร้าครับผม
ไม่เป็นไร อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอ
เพราะว่านะคะคำต่อมาเป็นการที่แบบซีอาจจะชอบหรือไม่ชอบในนี้แฟนๆให้เดาใจนะคะ next ค่ะ journey การเดินทางค่ะ three two one three two one journey journey vacation โอเค
แสดง
vacation three two one yeah
ถูกทุกคนครับผม
เพราะว่าเพราะว่า
ชอบมากจริงๆเอาจริงความความฝันอีกอย่างก็คืออยากเดินทางแบบรอบโลก
ครับ เออ
อยากไปแบบเจอสิ่งแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย
อ้าว
nature แล้วก็แบบว่าวัฒนธรรมอะไรเงี้ยแล้วชอบถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย
ได้ ก็คือเราชื่นชอบการเดินทางแล้วก็
ใช่ชอบ
the last one นะคะ baby bye นะคะ three two one let's go please
Baby Bye อืม
Okay what the reason what the reason ค่ะ
ใช่ แน่นอนเพราะว่าเรามากับ Baby Bright แล้วก็เขาแบบเครื่องสำอางเขาดีมากครับต้องให้ได้ลองใช้ดูใครยังไม่เปิดใจต้องลองครับผม
<laughs> of course นะคะนี่ อ๋อ นี่นะคะกับ Baby Bye เพราะฉะนั้นแล้ว ทีมงานเก็บคะแนนแล้วนะคะ เสมอกันหมดเลย ทุกคนจะได้ภาพดิจิตอลจากทีมงานไปด้วย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ว้า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาเล่นด้วยฮะ
ว โอเค สนุกสนาน กันมากเลยนะคะ
Thank you
ขอบคุณมากๆเลยนะ
อุ๊ยแต่นี้น่ารักมากเลยนะทุกคน
น่ารักไหม คือแบบว่า
น่ารักมากเลยอะ
เขาเป็นแบบว่าในเวอร์ชั่นที่เราแบบไม่ใส่แว่น ขอแบบถอดแว่นนิดนึงได้ไหม
ใช่ ถอดแว่นเหรอ
ใช่หนึ่งหนึ่งวิ
อยากให้ถอดหรืออยากให้ใส่
เอ้ยใส่เหรอ อ่ะโอเค
ถอดเห็นจนเบื่อแล้วแหละ
เออ ชอบไหมคะ วันนี้หล่อไหมคะลุคใส่แว่น ถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณนะสำหรับ Baby Bite นะคะจัดกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ให้ซีได้แบบว่าแชร์
ครับผม
moment แล้วก็อธิบายด้วยว่าจริงๆ แล้วเราชอบเราก็ไม่ชอบอะไร
ฮะ
อย่างเมื่อกี้มีไม่ชอบแค่สองอย่างเอง อย่างแรกคือไม่ชอบทุเรียนที่สั่งเยอะเกินไปแล้วรู้สึกผิด อย่างที่สองคือไม่ชอบที่วันนี้แฟนไม่มาด้วยนะ
<laughs>
อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นต่อมาวันนี้เรามาแบบถ่ายภาพนะคะกับทางนะคะ Baby Bite แล้วก็รวมไปถึงทาง Tops ด้วยค่ะ
ได้เลยครับผม
โอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารจากทาง Tops ค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ
ยิ้มอะไรกันอ่ะ
ผู้บริหารจากทาง Baby Bite ด้วยค่ะ
ฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ต้องบอกว่าผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะจากผู้บริหารจากทาง Tops นะคะแล้วก็รวมถึง Baby Bite ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แนะนำเนาะต้องบอกว่านะคะมาเจอเจอนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆอ่ะช่วงนี้ให้คุณซีนะคะอยู่ตรงนี้อ่าเป็นภาพฟรีๆให้ทุกคนนะคะได้ถ่ายเซลฟี่พร้อมกับคุณซีด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายไปจนถึงด้านหน้าของเซ็นทรัลเวสเกตตรงนั้นมุมนั้นเอาเหรอไม่ขนาดนั้นเหรอ โอเค นับกันนะ three two one bling three two one bling โอเค next ค่ะ ขอภาพด้วยนะคะอ่ะทุกคนโบกไม้โบกมือกันหน่อยนะ three two one baby bye yeah ขอกล้องหลักนะคะ จากทางทีมงานด้วย โอเค three two one เปลี่ยนท่าโพสได้นะคะ three two one three two one มีวิดีโอไหมมีวิดีโอไหมอ่าวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายูริ count down together นะคะถึง three two one แล้วก็ everyone นะคะ let's say baby bye นะคะ โอเค alright นะคะ are you ready? Three two one baby bye Woo! เย้ น่ารักมากเลย alright นะคะ อ่าคุณซีนะคะเป็นไงบ้างอบอุ่นไหม
ฮะ อบอุ่น
วันนี้เรามา feel แบบว่าเข้มขรึมเนาะ
เข้มขรึมวันนี้อะฮะ
อยากใช่ค่ะ
ผมเข้มขรึมเหรอไม่นะ
หรอเราแบบว่าสดใสกันอยู่แล้ว
สดใสฮะสดใส
เพราะว่าแบบใส่แว่นหรือเปล่า
<laughs> ไม่นะ
<laughs> โอเค ฝากผลงานสักเล็กน้อยค่ะ รวมถึง Baby Bright ของเราด้วยให้กับแฟนๆ ได้รู้จักแล้วก็รวมไปถึงได้ใช้กัน
ครับผม จ้าแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับผมก็ อี พี สิบแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ดูเก็บดูรวดเดียวก็ได้ยินดีครับผมก็ฝากด้วย อี พี สิบก็จะแบบในเรื่องเข้มข้นมากแล้วก็น่าจะตัดจบนะครับผมก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรแต่จริงๆก็ไปคุยมาแล้วว่าไม่ต้องตัดจบให้มันจบที่ อี พี นี้แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ไม่บอกนะก็ฝากด้วยนะครับผมในเรื่องกำลังเข้มข้นข้ามฟ้าเคียงเธอครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็ซิงเกิลสองก็จะถ่ายแล้วซึ่งอยากอยากลองมากเลยอะตอนเนี้ยแต่ก็ spoil แล้วตอนนั้น spoil ไปแล้วคำเดียวคำว่าฉันฉันท่อนใหม่
เออ นี่คือการ spoil แล้ว
spoil แล้ว
โอเค คุณซี เราจะมีความพิเศษที่อบอุ่นมากกว่านี้อีก
ใช่ครับผม
สำหรับ section ต่อไปนะคะต้องบอกว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณซีไปแบบว่า
ครับ
touch up เนอะสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมานะคะ พบกับนะคะความพิเศษจากแฟนๆที่เดี๋ยวจะขึ้นมานะคะจะเจอกิจกรรมที่มาร่วมสนุกกัน โอเค ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณซีด้วย เย้
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราให้คุณซีได้พักหายใจสักเล็กน้อยว่าเราจะมีกิจกรรมความตื่นเต้นของหัวใจนะคะอ่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ทุกคนนะสามารถที่จะนะคะ three two one And big smile. Thank you. ขอบคุณค่ะทำเป็นแบบว่า mood แบบน่ารัก เฮ้ยแบบ Baby Bright เนี่ยจริงๆ คือแฟนคลับแบบ Baby นะคะ Wow having so much fun นะคะ This was an amazing ค่ะ an amazing มากเลยโอ้ยมีแบบว่าแผ่นป้ายด้วย เขียนว่า คุณซีมองไม่ค่อยเห็นเราสายตายาวนิดนึง <laughs> เฮ้ยอ้ายปิ๊งอย่าลืมกดอัดวิดีโอนะคะ ทุกคนอย่าลืม record บางคนก็คือเดินผ่านไม่ได้กด <laughs> เคยใช่ไหมเคยไหม เคยเหมือนกันก็เลยบอก <laughs> แล้วกดย้อนไปไม่มีนะคะ อ่า Don't forget to record นะคะ ว้าว Hi bye Hi หรือบางคนเปิดเซลฟี่หน้าตัวเอง เปิดกล้องหน้าลืม <laughs> โอเคนะคะ please check นะคะ ว้าว ทักทายได้เลย Hi นี่ ทักทายจ้องตา กับคุณครูสอนศิลปะ หล่อมากไหม เป็นอีกลุคนึงเลยเนาะ ปกติแล้วคือเขาจะไม่ใส่แว่น แต่พอใส่แว่นไปแล้วเนี่ยคือแบบ เราก็คือไม่คาดคิดเนาะว่าจะเป็นลุคนี้ คุ้มค่ามากจริงๆ เพราะว่าเขามาแบบเด็กเนิร์ด baby ไบเหมือนอายุเท่าไหร่เหมือนอายุเท่าไหร่สิบแปดเฮ้ย เป็นเด็กมหก เด็ก เด็กเนิร์ดแบบว่าเด็กเรียนหนังสือ วันนี้อุ๊ยวันนี้วันอะไรนะวันอังคารใช่ไหม โดดเรียน โดดเรียน โดดเรียนมาขึ้นเวที เรานี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณซีหรอ อ่าว้าวฮักคิวฮักคิวโอเค alright ค่ะ เดี๋ยวนะคะ next section นะคะ เราจะเข้าสู่ section ของการ Talk with C ค่ะ ซึ่งหัวข้อในการ talk ต่างๆ ทุกคนเตรียมตัวมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิติกราฟเกี่ยวกับค่าเงิน หรือจะเป็นนะคะหัวข้อเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ Baby Bright ของเรา เขาจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะไรแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ หัวข้อที่เราจะคุยกันนะคะ <laughs> โอเค พร้อมแล้วนะคะ please welcome นะคะ number number one แบบฉันตลอด number one อย่าทำหน้าอย่างนั้นนะคะ โอเค นะคะ please check นะคะ your your smartphone นะคะ โอเค เราสามารถถามเขาได้เลย Next section ค่ะ Talk with C หรือว่า Pick a card with C คุณ C เขาจะมาดูดวงให้เราทุกคน <laughs> โอเค เพื่อนเชิญเลยค่ะ Wow! And we hope everyone has a wonderful time and will go home with guest memories. Thank you all for joining us today. โอเค ขอนะคะ เสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบให้กับ Baby Bites and TOPS of Beauty with ซีพฤกษ์ค่ะ